ตอนนี้ก็คือมีจัดกิจกรรมทั่วประเทศนะคะ บางแห่งก็เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลย บางแห่งก็ยาวไปจนถึงปลายเดือนนะคะ แต่ก็โดยทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะคะ จนถึงปลายเดือนเลยค่ะ แต่ในส่วนที่มีคุยกันเรื่องแบบสาดน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะไม่ได้สาดน้ำกันทั้งเดือนค่ะ แต่ด้วยความที่ไม่อยากให้เข้าใจผิดค่ะ ก็พยายามให้ทางกระทรวงแล้วก็ทางททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ช่วยโปรโมทแล้วก็ให้ทำเป็นปฏิทินเลยว่า 1-5 หรือว่าอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ 1-4 1-5 หรือว่า 7-9 มีกิจกรรมที่จังหวัดไหนและมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้ก็พยายามโปรโมทออกมาเยอะกว่าเดิมค่ะ
นี่คะช่วงวีคนี้ค่ะก็เป็นวีคที่จะใกล้เข้าสู่ช่วงสงกรานต์ ของหลายที่แล้ว
ค่ะ
ตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตอนนี้ได้รับรายงานว่ามีเพิ่มเข้ามาไหมคะ
ค่ะจริงๆก็ฟังมาจากแหล่งท่องเที่ยว หลักๆของเราอะค่ะ ก็ทราบมาว่าได้มีนักท่องเที่ยวจองที่พักไว้กว่า 80-90% แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีค่ะ